ตลาดซื้อขายที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ด ก่อนชมคลิปรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ตลาดซื้อขายที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตลาดซื้อขายที่ดีที่สุดและมีความสมดุล ทั้งการซื้อและการขายซึ่งเกิดขึ้นล่าสุดในฤดูกาล 2007-2008 แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกเลย ย้อนไปไม่นานนี้เมื่อดอนนี่ ฟานเดอร์เบกย้ายเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ในช่วงกักตัวเขาเหมือนถูกขังอยู่ในบ้านของยูไนเต็ดซึ่งเรียกกันว่าโควิดทาวเวอร์เปรียบเหมือนกับราพันเซลที่ความสามารถของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกอาจยังถูกขังอยู่ในหอคอยนั้น การกลับมาพบกับเอริกเทนฮากหรือการลงเล่น 3 นัดที่ไม่น่าจดจำในเดือนพฤศจิกายน ทำให้ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกรู้สึกว่าฟอร์มของเขาในการพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกที่อาแจ็กในปีก่อนหน้านั้นยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกอาจไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับ 2 ของผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 10 รองจากบรูโน่ แฟร์นันด์ผู้ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และยิ่งยูไนเต็ดดึงเมสันเมาท์ที่ได้รับการพิสูจน์ในบทบาทนั้นและฟานเดอร์เบก ที่ได้รับบทบาทเดียวกันนี้กับเอฟเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกก็ทำอะไรไม่ได้มากอาจทำให้โอกาสในการเล่นลดน้อยลงไปอีก ในการลงเล่นของเขาที่ออปตัสสเตเดียมในเมืองเพิร์ธเมื่อปีที่แล้วฟานเดอร์เบกดูเหมือนคนที่เล่นดนตรีคร่อมจังหวะกับเพื่อนเขาไม่ได้เล่นทำนองเดียวกันกับเพื่อนร่วมทีมของเขาในเกมพรีซีซั่นที่เสมอกับแอสตันวิลล่า ถ้าเปรียบฟานเดอร์เบกเป็นหุ้นหุ้นของเขาต่ำมากจนแทบขายไม่ได้ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 4 ครั้งในระยะเวลา 3 ปีกับยูไนเต็ดและไม่มีสโมสรใดในพรีเมียร์ลีกที่อยากจะคว้าตัวเขาไปเป็นผู้เล่นตัวหลัก อาแจ็กได้เงินจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการขายนักเตะคนสำคัญของเขาไปถึง 140 ล้านปอนด์สำหรับลิซานโดร มาร์ติเนส และอันโตนีการคืนสู่เหย้าของนักเตะอาแจ็กนั้น น่าจะสมเหตุสมผลสำหรับฟานเดอร์เบก ในฐานะมืออาชีพและการใช้ชีวิตฟานเดอร์เบกไม่ถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มา 2 ปีแล้วและยังมีการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปีหน้าเขาพลาดลงเล่นนัดสุดท้ายในนามทีมชาติเนื่องจากอาการบาดเจ็บ และไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความยากลำบากที่ยูไนเต็ดจะพบในการย้ายตัวผู้เล่นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยประสบความสำเร็จ ในตลาดซื้อขายฤดูร้อนนั้นคือตลาดซื้อขายนักเตะปี 2007 ปีนั้นยังคงเป็นตลาดที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดไม่ใช่แค่สำหรับขาเข้าเท่านั้นแต่ยังเป็นขาออกอีกด้วย ยูไนเต็ดตกลงที่จะเซ็นสัญญากับนานี่แอนเดอร์สันและโอเวนฮาร์กรีฟก่อนเดือนมิถุนายนและแม้ว่าจะยืดเยื้อและซับซ้อนพอๆกับการเจรจากับคาร์ลอส เตเวสเขาก็เข้าร่วมทีมเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีก เมื่อมองย้อนกลับไปผลตอบแทนที่ออกมาเกือบจะน่าประทับใจพอๆกัน ยูไนเต็ดยื่นเงิน 27.2 ล้านปอนด์ ให้กับกาเบรียลไฮเซ่ อลันสมิธ จูเซปเป้ รอสซี่ และคีแรน ริชาร์ดสัน กาเบรียลไฮเซ่ได้รับการต้อนรับที่โอลด์ทรัฟฟอร์ดในฐานะแฟนคลับลิเวอร์พูลหลังจากที่เขากับยูไนเต็ด ต้องขึ้นศาลเพื่อบังคับให้ย้ายไปถิ่นแอนฟิลด์และล้มเหลว ฟิลชิสนอนยังคงเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายที่ย้ายระหว่างสองสโมสร เมื่อสุดท้าย ไฮเซ่ลงเอยที่เรอัลมาดริด นอกจากการหักหลังแล้วไฮเซ่ยังเป็นผู้พลาดท่าในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกที่ถูกเอซีมิลานถล่ม และเขายังเป็นกองหลังที่เล่นได้อย่างสนุกมากขึ้นหลังจากที่เอ็นไขว้หน้าฉีกในเดือนกันยายน 2005 สมิธก็กลายเป็นเหยื่อของคู่ต่อสู้หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บขาหักและข้อเท้าเคลื่อนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2006 ก่อนหน้านั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพยายามสร้างสมิธขึ้นมาใหม่ ในฐานะมิดฟิลด์ ทำให้รอยคีนต้องตั้งคำถามว่าเขาไปทำอะไรที่นั่นในการวิเคราะห์ที่น่าตื่นเต้นและตรงไปตรงมาของเขาเกี่ยวกับเกมถล่มวิดเดิลโซด 4-1 ในปี 2005 นิวคาสเซิลซื้อสมิธในราคา 7 ล้านปอนด์ 3 ปีหลังจากที่ยูไนเต็ดแยกทางกับเขาในราคาเดียวกันในตอนที่แซมอาลาไดซ์เพิ่งเข้ามาคุมทีม คีแรน ริชาร์ดสันไม่เป็นที่นิยมในหมู่แฟนบอลของยูไนเต็ดบางคนโห่ใส่เขาในเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศปี 2007 ที่วิลล่าพาร์คและเฟอร์กูสันยอมรับว่ามีส่วนทำให้เขาย้ายไปซันเดอร์แลนด์จูเซปเป้ รอสซี่ซึ่งถูกมองแบบสั้นๆว่าคู่ควรที่จะเข้ามาแทนที่รุดฟานนิเตนรอยก็ย้ายไปบียาเรอัล รอสซี่มีสถานะเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสร้างความประทับใจในการยืมตัวที่ปามา ริชาร์ดสัน และสมิธเล่นเกมมากพอที่จะมีสิทธิ์ได้รับเหรียญรางวัลของพรีเมียร์ลีกในขณะที่ไฮเซ่เป็นขาประจำของทีมชาติอาร์เจนตินาโดยเขาย้ายขณะที่เหลือสัญญาอีก 2 ปี ยูไนเต็ดได้ค้นพบว่าการ refresh ทีมของพวกเขานั้นง่ายกว่ามาก ด้วยเครื่องการันตีคือถ้วยรางวัลพรีเมียร์ลีกที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์โอลด์ทรัฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2007-2008 คือทีมที่ดีที่สุดและเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแชมป์ลีกอังกฤษแชมป์ยุโรปและแชมป์สโมสรโลกเฟอร์กูสัน ต้องผ่านฤดูกาลนี้ไปโดยไม่มีแบ็คขวามืออาชีพโดยแกรี่เนวิลไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าได้เวสบราวน์เป็นตัวเลือกที่มั่นคงและช่วยให้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนสร้างเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกได้อย่างลื่นไหล ปาร์คจีซองแม้จะไม่มีชื่ออยู่ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่มอสโกการย้ายจากเนเธอร์แลนด์ไปอังกฤษของเขาก็แตกต่างจากของฟานเดอร์เบกเป็นอย่างมาก ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ